เทสทดสอบครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เว้าอีสานคือเก่าครับ มาหลังจากลง Windows ที่เห็นก็คงรู้นะครับ เป็นเวอร์อะไรเว้าอีสานนะครับเด้อ ก็มาตั้งค่าการเวลาเราบ่ใส่หน้าจอให้มันสำหรับ Windows นี้นะครับ เพราะว่าใหม่ๆ Windows 10 Windows 7 Windows 8 อาจจะท่านจะทำเป็นแล้วครับ เอาลองมาทำเนี่ยครับ คลิกขวาครับ ตรง Display Setting นะครับ เลื่อนหาครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ผมก็มือใหม่เหมือนกันครับ Advanced ดูพวกหน้าจอนี่ครับ เรามาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องการเกี่ยวกับ Play Setting ครับ ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนภาพก็กดในตรงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนที่ต่างนี่ครับ ผมหาตรงที่ว่าล็อกนี่ครับ เวลาเราจะอะไรนะครับ ล็อกหน้าจอมันจะเป็นยังไงกดเข้าไปตรงนี้ครับ ก็เลื่อนสกอร์มาลงมาดูครับ นี่ครับ Screen Saver อะไรนี่ครับบอกอ่านบอกขออภัยด้วยครับ นี่ครับขอมาหน้าจอปกติที่เราต้องการแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่มีครับหน้าจอมันจะดับดำไปเลยนะเราก็มาติ๊กตรงนี้สอนสีลงนะครับ เราจะเอาเป็น 3D Text หรือเอาอะไรล่ะครับ ตอนนี้ก็ลองดูอะไรเป็นภาพอันนี้ไม่มีครับ อันนี้ครับเป็นรูปอย่างเงี้ย ถ้าท่านเอาก็เอา ผมเอา 3D Text เป็นไอคอน Windows 10 อยู่นะครับ มันยังไม่เปลี่ยนครับ หลังจากที่เราไม่กดเมาส์ภายในกี่วินาทีนี่ครับ เราก็ต้องเอาผมเอา5นาทีนะครับ 5 นาที เราอยากรู้เราลองดูครับ นี่ครับ Preview ครับ Preview นี่ครับ เป็นยังไงครับ ก็กดมาเหมือนเดิม กด Apply ครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ คีย์บอร์ดขึ้นมาเลยครับ เปลี่ยนภาษาไทยตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ผมลองจะกดตัวหนอนนะครับ มันจะสลับเป็นภาษาอังกฤษ ลืมตอนนั้นลืมบอกว่ามันขึ้นมาหรือเปล่า ตอนคลิปก่อนๆไม่ได้บอกกดตัวหนอนครับนี่ครับ เปลี่ยนเป็นอังกฤษแล้วครับ เห็นไหมนะ คลิปนี้เป็นการต่างๆนะครับ สำหรับพวกหน้าจอก็ดูสวยไปแบบหนึ่งนะครับนี่ครับ ข้างบนโล่งๆนะครับ มีการปุ่มอะไรต่างๆนะครับ ไซส์อะไร ก็เข้าท่าบวกนี่ก็พวกไอคอนโชว์ให้โชว์อะไรนะครับให้โชว์ก็ติ๊กโชว์ให้ลองดูนะครับ ลองสักอันขึ้นอะไรแล้วเมื่อกี้เช็คทดสอบ check one check two โชว์ให้ดินติ๊กออกครับมือใหม่นะครับเด้อครับบางทีก็ต้องลองดูครับ ก็รูปร่างพวกเดสก์ท็อปอันนี้แฟ้มก็สวยดีนะครับ music สีออกแดง document เป็นสีนี้วิดีโอ picture ดาวน์โหลด ก็ดูเข้าท่านะครับ ดูด้านข้าง ตรงนี้ก็โฟลเดอร์ก็เข้าท่า Windows 11 ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องลงผมต้องลงไฟล์ต่างๆให้ครบก่อน สวัสดีครับ ผมสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย